กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีไปทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซองน้องคำนำโชคยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้เอาคุณหน่อยผู้เดียวว่าต้นกล้าบ่อยู่พี่น้องเอ้ยพ่อบ่อยู่มื้อนี้แม่ซักให้เองมื้อนี้มาเบิ่งนำกันเนาะจักสิเป็นอันใดแหละ บ่มีมือกล้องพี่น้องจับเอาเอง ซักผ้าให้น้องไอคิวก่อน เมื่อคืนนี่กาลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย หน้าตาก็จะเป็นอะไรดอกพอยังบ่ได้สวยหนาจ้ะ ลมก็แห้ง เพราะว่าผ้าซักย่านเพิ่นตื่น ย่านเพิ่นตื่นแล้วก็เฮาก็สิพาซัก ลมแห้งเมื่อคืนนี่นั่นแหละสงสัยเพิ่นเป็นหวัดนอนยาก ผ้าตั้งปิ้วเบิ่มๆ เอายังขังก็บ่อยู่เพราะลมมันแห้ง ลมแห้งเมื่อคืนนี้เฮาก็ พอน้องไอคิวบ่อยู่ก็เลยซักผ้า ซักเองเพิ่นเมื่อตัดเขาเพิ่นก็ยากบ่มีไผอยู่พุ่น อยู่พุ่นก็บ่มีผู้ใด ว่า ปู่คนในข้างเรือนกับเพิ่นนั่นผ้าใส่ติ่งเพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นก็ยากก็เลยเฮ็ดช่วยกัน ลมแห้งอากาศก็สงสัยคือฝนสิเบิดแล้วแหละ ฟ้าวสั่งกันน่ะน้องไอคิวตื่น เจ็บคอพี่น้องเอ้ยบ่สบาย หวัดลงคอ อากาศก็หนาวๆเข้ามาแล้วเนาะ ทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจหรือว่า FC ทุกท่าน รักษาสุขภาพเด้อฮอดยามหนาวเข้ามาแล้ว รักษาสุขภาพให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุคน ที่มาหับส้มน้องคำ ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่าน เบิดสุผู้สุคน
ดำแล้วก็อยู่ในกรุงเทพแล้วเอาผัวคนไทยเลยลูกหนึ่ง ลูกแล้วก็
คือเห็นแสงแดดออกมาแล้วมื้อนี้ แล้วถามแม่ว่าสิเกี่ยวข้าว เฮาบ่ได้ไปไสดอกอย่าเพิ่งเมื่อเพิ่งหน่ายเด้ออดเบิ่งซะก่อน ยังคาคนน้อย อดเบิ่งน้องคำไปก่อนพี่น้องเอ้ย ยังซุ่มๆซิมๆอยู่แล้ว ยังบ่ได้มีอิหยังดอก บ่ได้ไปทางใด อยู่แต่เฮือน ก็สิย้ายลงบ้านนาโป่งแล้วบัดนี้ เกี่ยวข้าวแล้วก็สิฮุบเมืออยู่พุ่น แดดก็แฮง เสื้อผ้าคือสิแห้งไวอยู่มื้อนี้ เมื่อวานนี่ครึ้มฝน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สนีอันเอ้ยสบายดีสบายดีป้าลุงเร็วเอาโทรศัพท์ออกไปไว้
ไปลุ ง
สบายด
ไปี
ป้าลุงก้มหัวพ่อก้มหัวพ่อ
ลุ ง
ยิ้มหวานยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่ง นี่ น้อง
แม่
หืม
แม่
โอ้เอิ้นอัน
สบายดีพี่น้อ
เอิ้นป้าแม่ได้พี่น้องเอ้ยเอิ้นแม่
ง
ใช้เอิ้นแม่เด้อ
แม่
เฮ้อ
หืนไปจะสั่งเด้
ยังลูกหล่ะ เบิ่ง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  เบิ่ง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 ไปเบิ่งไอ้ฮัมแหลกกันเด้อพี่น้อง น้องอันไปเบิ่งร้านทรายกัน หลังจากเฮาบ่ได้เบิ่งหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าร้านทรายเฮาเป็นจั่งใด ใหญ่ขึ้นหรือยังใกล้สิคานหรือยังพี่น้องยังบ่ทันได้เดือนหนึ่งซ้ำสนีว่าร้านสิคาน ฮะ
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบายยัง
กินหลังสิปะลุงเนี่ย
ไหวนะแม่กราบปลาลุงนะแม่ กราบสบายดี
หนาวเด้
บายบายลูก
หนาวเด้ปะลุง
ก้มหัวพ่อก้มหัวพ่อ
เออ
ยิ้มหวานๆให้ปลาลุงเบิ่ง
เห็ดเสื้อปะลุงมึงดู โอ
โอ้โห้ พอต้อยเห็นได้ก็ โอ้พ่อใหญ่เห็นได้ก็พ่อใหญ่ โอ้
นี
ปลาลุง่เห็นได้ปลาลุงปลาลุงเห็นได้ไหน
ปะลุงนี่ พูนปิดใส่กล้อง
โอ้ปีเซให้ปลาลุงเบิ่งโอ้
พอแม่เนี่ยแม่ให้ได้แม่ไปได้
ไปดูที่ไหน
อ่า
ที่ไหน
เออแม่ให้
เออก็แม่ให้แม่ก็สินะเราเฮ็ดผิด
อ่า เราเห็ดพิษ นะใจน้องซาโอ น้องไอคิวค่ะ
คนหนาว
ก็
ป้าผมในบางเกินไปเลยลอยไปหาผมใหม่สมัยมาใส่เด้อ
ค่ะ ชิวทา
อีเราอย่าปิดหลังสปาลุงอีเราอย่าปิดหลังสปาลุงปิดหน้าสปาลุงไว้ไว้
ไปอยู่เฮือนอาเนยเด้อ ไปอยู่เฮือนอาเนยเด้อมันจังมะนาวเด้อ
ไม่เลิกไม่เลิก ไม่ชิวทา
อันเบิ่งเบิ่งอันป้าสิอุ้มอุ้มละอุ้มมันน้องก่อนเบิ่งให้ป้าอุ้มน้องก่อน อุ้มทางไหนเนาะอันนี้เนาะ
เออ
อุ้มทางไหนเบิ่ง
อุ่นส่วนบ่เลิศนี่
อุ้ยมีแต่ผ้าห่มพี่น้องเอ้ย ไอเคียว เป็นยังไงบ้างลูก อาบน้ำอยู่บ่นี่
อาบอาบเมื่อวาน
ปกหน้าปกตาค่ะแต่คือ
บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำความบ่ได้เกี่ยวซ้ำได้เกี่ยวแต่มื้อเดียวบัดมื้อต่อมาว่าคลอดลูก
ไอคิวเนี่ยหนาวด้วยนี่
<laughs> คลอดลูก
เบิ่ง
คิว
เลยบ่ได้เกี่ยว
เบิ่งเบิ่ง
ไอคิวไอคิว
น้องไอคิว
ไอคิวไอ
นี่ปลาลุง เบิ่ง หอมเลยเด้อแก้มมันน่ะ
ว่าจะใบดิบบ่อย่าเห็ดแต่มันยุงกัด
เกิดซิวอะนี่
ไป
เอาสิแทะแป้ง
ไปนั่งมือ
มันน่ะนะ
หอมหอมมาแล้วเป๊ะเป๊ะ
เออแม่น
ไปไปไป
แม่เพิ่นบ่ให้ซะนี่หอมพี่น้อง แล้วซะนี่สิบีบเขานั่นน่ะ บีบกึ่งตาสิเลยโอ้อ่านได้เบิ่งได้เลย
อ่า
ไปนั่งนั่ง
บายน้องบายน้องอีกบายน้องอีก
จุ่ม
บาย
ดีใจยิ้มใส่ปลาลูกเบิ่งก่อนแค่สิไปนะ แค่สั้นบ่ได้ไป
ไอคิวไอคิวค่ะไอคิว
แล้วสิไปไสบอกปลาลุงดูสิไปไส
ไอคิวลูกปลาลุง
แมว
แมวแมว
นี่ซื้อสิการ์ดนี่เห็นบ่ปากซื้อ
ผู้ดังคือผึ่งแท้ไอคิว
ด้าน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 
ไอคิวผู้ดังคือผึ่งแท้ลูก
ย่านย่าน
หึนเด้พี่น้องเอ้ย กระซังเด้
เนยยันเนยยันเชอบ่เนย
นี่หอมหอมนอกนะ
อุ้ยยันเชอยันเชอ
หอมเอาดังให้ได้นี่ นี่
มันสิแพ้ครีมจ้ะว่าลุง
บ่ย่านเสือแต่เนย
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรนะสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนได้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย
อ่ะหอมอีกอันนี้หอมหอมได้บ่อันนี้หอมได้
สบายดีปะลุงก่อนได้ไหม
ไปลุง
เนยไปก่อนเด้อ
เนยไปก่อนเด้อบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายปะลุงก่อน
อ้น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 ลุ่มแล้ว
อุ้มแน่ว่าท่านอุ้มแน่ว่าท่าน
เอื้อยหอม
บายบายบายป้าลุงก่อนนะไว้บายบายจุ๊บจุ๊บบายบายจุ๊บจุ๊บบายอุ้ยสั่ง